บอกเลยมือนี้เฮียสั่งเคลียร์เคลียร์สต็อกรถ MG เหมิดเต็น
นี่จัดโปรโมชั่นครับเคลียร์สต็อกรถ MG เหมิดเต็นท์เลยส่วนลดจุกๆเลยสูงสุดนี่70,000 80,000เลยนะค่างวดนี่ drop ลงมาแบบอย่างหลายเลยคันอยากได้รถมาหาเฮาครับออกรถง่ายอนุมัติไวเดี๋ยวรวดเร็วต้องนิวัฒน์มอเตอร์ครับ
คู่2คันนี้ปี21คันนี้แลนอยู่30,000โลลดให้เลย50,000เหลืออยู่450,000งวดอยู่8,000ต้นๆออปชั่นครบครบรุ่นท็อปคันนี้แลนอยู่หมื่นกว่าโลปี 2021คือกันลดให้เลย50,000เหลืออยู่299,000งวด 5,000 กว่าตัวนี้มีซันรูฟมีกล้องหลังให้ MG3 two-tone สีเหลืองหลังคาดำคันนี้ปี21แลนแคมหมื่นกิโลลดไปเลย70,000เหลือ250,000งวดอยู่4,000ไปปลาย5,000ต้นๆ MG3 ปี 19คันนี้แลนอยู่60,000ลดไปเลย50,000เหลือ250,000งวดอยู่4,000ไปปลาย5,000ต้นๆ MG ZS ปี21คันนี้ลดให้50,000นะเหลืออยู่402,000งวด7,000ไปปลายแลนแค่30,000กิโล MG 5ปี 22คันนี้ลดให้30,000นะเหลืออยู่450,000งวด8,000ต้นๆแลนแค่หมื่นกิโล MG3 ปี21คันนี้แลนอยู่30,000ลดไป80,000เหลืออยู่260,000งวด4,000ปลาย5,000ต้น